เสกสรร อาหย่งยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ3 อาทิตย์กว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ก็เป็นค่ายชอไซเศษครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
มีเพชรศรีนินมีแสงจันน้อยแล้วก็มีไทยจูเนียร์
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุ21ย่าง22
เราสูงเท่าไหร่
166ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณปล่อยๆตอนนี้ฮะ ตอนนี้ก็6 ขีดครับ
ไม่ก็เป็นกิโลประมาณ
อ๋อ66ครับ
ฮะ
66ครับ
แล้วไฟต์นี้เรามาเจอกับบัวแก้วเคยเจอกันไหมยัง
เคยมาแล้ว
กี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งหนึ่งล่าสุดเลยป่ะ
น่าจะชนะวันมิลิโอ หลังๆชนะวันมิลิโอมา
อ๋อวันนั้นต่อยเขามาแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
เข่าครับ
แล้วอย่างวันที่เราเจอเขาเนี่ย แล้ววันที่เราเจอเขาเราชนะเขามาหรือเป็นไงแพ้เขามาเหรอวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
แพ้เขาครับ เบียดครับเบียด
เวทเท่าไหร่วันนั้น
วันนั้นต่อย135
135วันนี้มาต่อย133เวทนี้เป็นไง
133 อ่ะ
ต่ำไปหรือสูงไป
เวทนี้เวทก็พอดีครับพอดีครับ
ชอบเลย ถ้าเกิดเข้าไปสอบหนักนี่วันนี้มาเกินหรือมาขาดคิดว่า
ก็ประมาณเกินประมาณ2 ขีด 3 ขีดครับ
แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เกิน100ครับผม
เกินร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมมาเอาชัยนะคือล้างตาเขาเลยได้ว่างั้นเถอะ
ครับ ครับผม
เราไฟต์นี้คุมมาประมาณกี่กิโล คุมมา
คุมมาก็ประมาณ 6-7 ขีดครับ
ถ้าเป็นกิโลนี่ประมาณอะไร2 โล 3 โลหรืออะไรเงี้ยประมาณกี่กิโลถ้าคุมอ่ะ
คุมมาตอนนี้ก็ประมาณโลเดียว
โลเดียวก็คือ สมบูรณ์พร้อมเลยนะ
ครับผม
เราต่อยมามารวมๆแล้ววันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
70-80 ครั้งครับ
เราคนจังหวัด
อุดรครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวอุดรแล้วก็ชาวอุทัยฮะแล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศฝากเป็นกำลังใจให้เสกสรรนะครับเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคขอจะมาน้องชาย